การโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุดเขาคือเจ้าของฉายา ราชาแห่งหมัดมวย ผู้ยอมอุทิศตนเพื่อเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ในฐานะนักรบผู้จงรักภักดีต่อกษัตริย์และอาณาจักร วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Raz Fist King ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้ช่องใน9 Studio ไปอยู่ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ Raz เป็นฮีโร่ลำดับที่ 43 ของเกม Arena of Valor ในตำแหน่ง Mage Assassin จากข้อมูลเนื้อเรื่องที่ปรากฏ Raz เป็นนักรบแห่งอาณาจักรนอร์แมน ที่ซึ่งเหล่ามนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขภายใต้การปกครองของกษัตริย์เซนผู้ยิ่งใหญ่ และเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นบุคคลสำคัญของเซน ในการต่อกรกับอำนาจแห่งความชั่วร้าย โดยเซนได้มอบหมายภารกิจที่สำคัญยิ่งให้กับเขา คอยแฝงตัวเข้าไปในดินแดนของฝ่ายศัตรู เพื่อคอยสอดแนมและเป็นหูเป็นตาให้กับอาณาจักรบ้านเกิด ด้วยความที่ราสมีความสามารถในการเคลื่อนที่รวดเร็วเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป และเขายังมีพลังหมัดที่ทรงพลัง มีไหวพริบในการเอาตัวรอดภายใต้สถานการณ์คับขันได้เป็นอย่างดี ระหว่างภารกิจที่ยาวนานและแสนยากลำบาก ในที่สุดราสก็ได้รับความไว้วางใจ และได้รับตำแหน่งหัวหน้าหน่วยจู่โจมในกองทัพของเปรตาหนึ่งในผู้นำระดับสูงของกองทัพฟอร์เรนแห่งโลกไฮม์ฉายาผู้นำความตายและโรคระบาดที่จะกำจัดสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อยู่ในสนามรบได้ทุกเวลา เพรตาสามารถทำให้วิญญาณทุกดวงตกอยู่ในความหวาดกลัว โดยการใช้เชื้อโรคอันทรงพลังทำลายขวัญกำลังใจของศัตรูจนแหลกละเอียด และส่งพวกเขาไปสู่หายนะอันไม่รู้จบ แต่ด้วยความมีเล่ห์เหลี่ยมของราสทำให้เขาสามารถเอาตัวรอด พร้อมกับปฏิบัติภารกิจนำข่าวสารของฝ่ายศัตรูไปเปิดเผย จนช่วยให้ฝ่ายมนุษย์สามารถเอาชนะศึกต่างๆ ได้อย่างไม่ยากเย็น เพียงแต่อย่างไรก็ตาม เพรตาก็ไม่ได้โง่เขลาซะทีเดียว แม่ทัพของเหล่าปีศาจฟอร์เลนผู้นี้ได้เริ่มระแคะระคายจากความพ่ายแพ้ในสนามรบครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าต้องมีหนอนบ่อนไส้อยู่ภายในกองทัพของตนอย่างแน่นอน เพรตาจึงได้เริ่มหาหนอนบ่อนไส้ตนนั้นอย่างจริงจัง จนในที่สุดราสก็พลาดท่าตกหลุมพรางของเพรตาและถูกปิดล้อมด้วยกองทัพปีศาจจำนวนมหาศาล ราวกับผืนน้ำมหาสมุทรที่ห้อมล้อมเกาะเพียงเกาะเดียว ในวินาทีนั้นเป็นครั้งแรกที่ราสสัมผัสได้ถึงจุดจบของตนที่ใกล้เข้ามาทุกขณะ แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ และจำนนต่อโชคชะตาแบบนี้ เขาจึงใช้วิธีดับเครื่องชน และปลดปล่อยพลังเฮือกสุดท้ายอันมหาศาล แบบที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนออกมา หมัดที่ร้อนรุ่มดังเปลวไฟ และรวดเร็วดุจสายฟ้า ผสมกับความบ้าคลั่งของเขาทำให้ไม่มีใครสามารถขวางทางเขาได้ ในที่สุดราสก็ฝ่าวงล้อมศัตรูออกมาจนสำเร็จ แต่ร่างกายของเขาก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน แขนทั้งสองข้างของเขาถูกทำลาย จิตวิญญาณของเขาก็จมดิ่งสู่ความสิ้นหวังจนแทบจะไปต่อไม่ไหว ราสกระเสือกกระสนหาหนทางเพื่อกลับไปหาเตน และล้มลงตรงหน้าราชาที่เขาเคารพยิ่งกว่าสิ่งใด เมื่อเห็นนักรบของตนบาดเจ็บปางตายขนาดนี้ เตนจึงไม่รอช้าที่จะทำทุกวิธีการเพื่อช่วยชีวิตของรัสเอาไว้ให้ได้ เขาจึงนำรัสไปที่ซิทาเดลเพื่อขอความช่วยเหลือจากเทพธิดาลอเรียลให้ช่วยรักษารัสด้วยพรศักดิ์สิทธิ์แต่การจะได้รับพรเหล่านั้นรัสจะต้องผ่านการทดสอบให้ได้ซะก่อน ซึ่งหากเขาไม่สามารถผ่านมันไปได้ ชีวิตของเขาก็จะต้องจบลงณตรงนี้ แม้รูปร่างหน้าตาภายนอกของรัสจะดูค่อนข้างโหด แต่ภายในจิตใจ เขาเป็นคนที่รักสงบและมีความอดทนอดกลั้นสูงมาก และเขาก็เชื่ออย่างสุดหัวใจว่าเซนคือราชาที่จะนำพาอาณาจักรนอร์แมนไปสู่อนาคตที่สดใส เขาจึงยอมอุทิศทั้งชีวิตของตน เพื่อทำภารกิจที่เสี่ยงอันตราย จนสามารถขัดขวางแผนการร้ายของเหล่าปีศาจนั่นเอง ทางด้านความสามารถในการต่อสู้ Raz เคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว พร้อมกับ damage อันทรงพลัง มี skill ติดตัวอย่าง Fist Spirit ที่ช่วยเสริมพลังให้กับการโจมตีปกติ และผลักศัตรูถอยหลัง skill Rising Dragon Fist ที่จะสร้างความเสียหายพร้อมกับยกศัตรูให้ลอยขึ้น skill Power Surge ซึ่งมีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างไกล สามารถปล่อยพลังกำปั้นใส่คู่ต่อสู้ พร้อมกับลดความเร็วและเกราะเวท และยังมี Ultimate Skill ที่มี damage รุนแรงอย่าง Odin's Fist ที่จะพุ่งโจมตีเป็นแนวเส้นตรง พร้อมกับผลักคู่ต่อสู้กระเด็นไปตามทิศทางที่กำหนด แต่ทุก skill ของ Raz ต้องอาศัยพลังงานในการกดใช้ ดังนั้นผู้เล่นจึงจำเป็นต้องฝึกฝนการเล่นให้แม่นยำ แล้วเขาจะเป็นฮีโร่ที่สามารถโค่นคู่ต่อสู้ได้เกือบทุกตัวในพริบตา และนี่คือเรื่องราวของ Raz ตัวละครเอกของเราในวันนี้ ถ้าทุกคนอยากจะเสริมหรือแก้ไขในส่วนไหน ฝากช่วยพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมบอกกันหน่อยว่า ใครคือฮีโร่ที่คุณชื่นชอบ แล้วคุณอยากบอกอะไรกับพวกเขามากที่สุด